วิธีไล่จิ้งจกออกจากบ้านแบบง่ายๆ จิ้งจก สัตว์เลื้อยคลานที่อยู่ในตระกูลเดียวกับกิ้งก่าและงู เป็นสัตว์ที่สามารถปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมได้ดีค่ะ มักชอบไต่ตามเพดานหรือผนังบ้าน หลายคนกลัวจิ้งจก แต่ก็อยากรู้ว่าจิ้งจกกลัวอะไรเช่นกัน และทำไมจิ้งจกถึงร้อง สำหรับคลิปนี้มีเรื่องราวบางส่วนเกี่ยวกับจิ้งจก และวิธีไล่จิ้งจกออกจากบ้านมาฝากดังนี้ค่ะ ทำไมจิ้งจกถึงร้อง บ่อยครั้งที่เรามักจะได้ยินจิ้งจกร้อง บางก็ว่ากันไปตามประสาคอหวย หรือบ้างก็ว่าจิ้งจกทัก มักเป็นลางบอกเหตุค่ะ แต่อันที่จริงแล้วเสียงจิ้งจกร้อง เป็นพฤติกรรมการสนทนาระหว่างจิ้งจกด้วยกันเอง อาจสื่อสารกันเพื่อแสดงความรู้สึกในด้านต่างๆ เช่น รู้สึกกลัว ไม่สบายตัว ต้องการผสมพันธุ์ หรือส่งเสียงร้องเพื่อข่มขู่เมื่อถูกลุกราน เพื่อป้องกันตัวนั่นเองค่ะ ซึ่งเมื่อได้ยินเสียงของจิ้งจกบ่อยครั้ง อาจทำให้เกิดความรำคาญหรือรบกวน จนเป็นที่มาของการหาวิธีไล่จิ้งจกออกจากบ้านค่ะ จิ้งจกกลัวอะไร หากสังเกตพฤติกรรมของจิ้งจก จะพบว่าจิ้งจกเป็นสัตว์ไม่มีพิษไม่มีภัยค่ะ แต่ขี้ทีไรก็ทำให้ลำบากใจในการทำความสะอาดทุกที ด้วยเหตุนี้หลายคนมักจะหาวิธีไล่จิ้งจก และพยายามค้นหาว่าจิ้งจกกลัวอะไร บ้างก็ทดลองนำน้ำมันก๊าซบรรจุใส่ขวดสเปรย์ แล้วนำไปฉีดพ่นบริเวณที่มีจิ้งจกอาศัยอยู่ หรือใช้เศษผ้าชุบน้ำมันก๊าซวางตามมุมที่จิ้งจกมักหลบซ่อน นอกจากนี้ยังสามารถใช้ใบสาบเสือ ใบน้อยหน่า ใบพลู ข่า กระเทียม เกลือ นำส่วนผสมทั้งหมดมาสับให้ละเอียดผสมเข้าด้วยกัน แล้วนำไปวางบริเวณที่มีจิ้งจกเดินผ่าน กลิ่นของสมุนไพรเหล่านี้จะช่วยให้จิ้งจกหนีออกจากบ้านได้อย่างง่ายดายค่ะ กล่องดักจิ้งจกหรือที่ดักจิ้งจก อันที่จริงการมีจิ้งจกอยู่ในบริเวณบ้านก็มีข้อดีค่ะ คือช่วยกำจัดแมลงที่มารบกวนแสงไฟในยามค่ำคืน แต่เมื่อมีจิ้งจกเป็นจำนวนมาก อาจสร้างความหงุดหงิดในการทำความสะอาดมูลหรือขี้จิ้งจกที่ติดอยู่ตามสิ่งของต่างๆ ซึ่งหากไม่ทำความสะอาดอาจก่อให้เกิดเชื้อแบคทีเรียได้ค่ะ ปัจจุบันก็มีกล่องดักจิ้งจกที่สามารถนำมาใช้ดักจิ้งจก โดยไม่เป็นอันตรายต่อจิ้งจกและผู้ใช้ สามารถนำกล่องดักจิ้งจกไปวางในที่จิ้งจกชอบอยู่อาศัย เมื่อจิ้งจกได้กลิ่นเหยื่อล่อจนเข้าไปติดกับดัก ก็สามารถนำจิ้งจกไปปล่อยนอกบ้านได้เลย วิธีนี้สะดวก ปลอดภัย และดีต่อใจผู้ใช้มากๆเลยค่ะ เปลี่ยนหลอดไฟ ที่ใดมีแสงสว่างที่นั่นมักมีจิ้งจกค่ะ นั่นก็เป็นเพราะแสงไฟเป็นตัวล่อให้แมลงมาเล่นไฟ ลองสังเกตหลอดไฟในบริเวณบ้าน ถ้าดวงไหนมีแมลงไปรุมเล่นไฟมากผิดปกติ เช่น หลอดไฟแสงสีขาว ให้ลองเปลี่ยนมาใช้หลอดสีเหลืองหรือส้มแทน ก็จะช่วยลดจำนวนประชากรแมลง และลดจำนวนจิ้งจกลงได้โดยอัตโนมัติค่ะ สเปรย์น้ำ จิ้งจกมีเท้าที่เหนียวมาก สามารถยึดเกาะสิ่งของต่างๆได้ค่อนข้างดีค่ะ ให้ลองนำขวดสเปรย์ใส่น้ำฉีดพ่นไปรบกวนจิ้งจกบ่อยๆ จิ้งจกก็จะร่วงหล่นและวิ่งหนีไปในที่สุดค่ะ การบูร ใช้ผงการบูรเทใส่ห่อผ้า แล้วนำไปวางหรือแขวนห้อยไว้ในที่ที่มีจิ้งจกอาศัยอยู่ กลิ่นของการบูรจะช่วยขับไล่ให้จิ้งจกออกจากพื้นที่ที่เรานั้นไม่ต้องการให้อยู่อาศัย และควรทำความสะอาดบริเวณนั้นให้เรียบร้อย ด้วยการใช้น้ำส้มสายชูเช็ดให้สะอาด เพื่อป้องกันไม่ให้จิ้งจกกลับมาในบริเวณเดิมอีกครั้งค่ะ และทั้งหมดนี้คือวิธีไล่จิ้งจกออกจากบ้านแบบง่ายๆที่ทุกคนสามารถทำเองได้ค่ะ ซึ่งการที่มีจิ้งจกอยู่ในบริเวณบ้านมากเท่าใด ยิ่งแสดงถึงความบริสุทธิ์ของอากาศและสภาพแวดล้อมที่ดี จึงทำให้มีแมลงและจิ้งจกมาร่วมอาศัยอยู่ ดังนั้นหากถูกรบกวนมากเกินไปจนทำให้เกิดปัญหา ลองนำวิธีข้างต้นไปปรับใช้กันดูนะคะ แต่หากทำแล้วก็ยังเหนียวแน่นหนึบ ไม่ยอมไปไหนสักที แบบนี้คงต้องหาวิธีอยู่ร่วมกันแบบสันติให้ได้แล้วล่ะค่ะ เป็นกำลังใจให้เจ้าของบ้านทุกท่านเลยนะคะ จบแล้วค่ะ กับวิธีไล่จิ้งจกออกจากบ้านแบบง่ายๆ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ